七杀剑下无退路，三尺寒风即归途。从生死到消，剑魂不灭。来战！
เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบ็คโตวันนี้ก็อยู่กับเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนะทุกคน ก็หลังจากเมื่อวานนี้เนาะที่ทุกคนได้ทำการสุ่ม ปู่กระบี่ระดับ SP บวกไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างได้กันไหมได้กันที่กี่โล ลองคอมเมนต์มาได้ผมเห็นบางคนก็แบบ10โลได้ก็มีเนาะ บางคนก็แบบว่ายังไม่ออก บางคนก็แบบอาจจะโดนสัก100-200เนาะ ก็เป็นยังไงกันก็ลองคอมเมนต์กันได้เนาะก็เดี๋ยวในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าตัวละครระดับ SP บวกเนี่ยมันแตกต่างจากตัวละครระดับ SP ยังไงบ้างเนาะ ก็เมื่อวานก็แบบว่ามีคนมาพิมพ์ให้ข้อมูลผมค่อนข้างที่จะหลายคนมากๆเลยผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนด้วยเนาะ ตอนนี้มันมีอย่างหนึ่งที่ผมกำลังสงสัยเว้ยทุกคน คือ ปู่บีเนี่ยสรุปแล้วอ่ะ มันใช่ตัวครบรอบ4ปีปะ คือตอนนี้ผมยังสงสัยอยู่ว่าส่วนไหนมันเขียนว่า4ปี <laughs> กำลังหาอยู่ เพราะว่าโดยปกติแล้วอ่ะครบรอบ4ปีมันจะเป็นเดือนกรกฎาเนาะเพราะว่าถังซานตอนที่ถังซานมันมาเนี่ยมันมาเดือนกรกฎาพอดี มันคงจะไม่มีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราแบบว่า ตัวละครใหม่ครบรอบ4ปีเนี่ยเป็นตัวละคร SP บวกตัวที่2มันคงไม่ใช่อะไรอย่างนั้นหรอกนะ <laughs> หวังว่าจะไม่ใช่อะไรอย่างนั้นก็แล้วกันเนาะ แต่ที่มันหลุดๆมาที่มันหลุดๆมาก็ต่อไปเดี๋ยวมันจะเป็นอันนี้นะต่อไปเดี๋ยวมันจะเป็นกลายแท้ของปุกกระบี่เนาะ พยายามเก็บตัวกันเอาไว้ด้วยนะอย่างน้อยๆก็สุ่มเอาไว้สักหนึ่งไฟลงก็แล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันเลยเรียกก็แล้วกันเนาะ
我从不信命。
ปู่กระบี่เนาะ
虚虚实实，
ปู่กระบี่มันออ
我
ร่าของตัวละครตัวเนี้ยมันจะออกไปแบบ
凡尘境界。
แดงๆหน่อยนะ แล้วก็ ทุกคนที่จำได้ไหมที่ผมเมื่อวานที่ผมบอกว่าอันเนี้ยไปไอ้อะไรนะ เนี่ยว่าสองไฟลุงอ่ะก็คือจะได้สกรีนนะสรุปแล้วคือมีคนมาให้ข้อมูลผมก็คือเขาบอกว่ามันจะเป็นดาวที่ไปต่อจาก5ดาวแดง ซึ่ง ผมงงว่าทำไมมันทำเป็นรูปไฟอย่างนี้ จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าจะทำให้แบบว่ามันดูเป็นแบบ ดาวเนี่ยมันจริงๆมันทำเป็นดาวลุงก็ได้นะดาวไฟอย่างเงี้ยที่มันทำผมเข้าใจผิดไปเลยว่ามันคือไฟไกลแท้ไว้ที่แรกที่ผมคิดอะ ที่แรกที่ผมคิดอะแม่งคือไฟกายแท้ แล้วผมก็คิดอยู่ว่าอะไรวะทำไมมันได้ง่ายจัง สรุปแล้วก็คือน่าจะได้ยากเนาะ ก็โดยรวมเนี่ยผมมองว่าตัวละครตัวเนี้ยใช้ตั๋วแบบโคตรจะมหาศาลนะ ถ้าเกิดว่าจะทำดาวให้แบบว่ามัน5ไฟลุงอะ อย่างเงี้ยแล้วเวลากายแท้มามันจะแยกออกไหมว่าไฟกายแท้กับไฟปกติมันแตกต่างกันยังไงอะดูดิอันนี้สังเกตว่าอันนี้เป็นไฟของกายแท้เนาะและนี่เป็นไฟของดาวปกติ คือแม่งแยกแทบไม่ออกอะว่าแม่งแตกต่างกันยังไง จริงๆอะผมคิดว่าเขาควรไปดีไซน์ ดาวลุงขึ้นมาใหม่นะ จริงๆไม่ควรทำเป็นไฟเลย ควรทำเป็นดาวลุงแล้วก็ไฟอะให้มันเป็นกายแท้เหมือนเดิมอะดีแล้ว ไม่ใช่ว่าทำมาเป็นไฟอันนี้ผมมองว่าแม่งไม่โอเค ถือว่าไม่โอเค จริงๆผมมองว่ามันน่าถ้าเกิดว่ามันทำเป็นดาวลุงอ่ะมันจะดูดีกว่า ทำอย่างเงี้ยมันแบบว่าคนมันเข้าใจผิดอย่างเช่นผม <laughs> หรือไม่ก็มันมีแค่ผมแหละที่เข้าใจผิด แต่ส่วนตัวผมอยากให้มันเป็นดาวมากกว่า แล้วก็ไอ้ไฟเนี่ยให้มันเป็นกายแท้มันแบบเดิมนั่นแหละ ดีแล้ว ก็เดี๋ยวผมขอไปดู top เซิร์ฟในตอนนี้ก่อนนะว่า มีใครไปถึงดาวลุงกันบ้างแล้ว ตอนนี้มีเรียบร้อยแล้วนะเซิร์ฟผมมีเรียบร้อยแล้ว มีทั้งหมด2คนเนาะ ตอนนี้มีคนนี้ได้ไฟได้ skin ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับคนนี้คนนี้ได้1ไฟลุงละ ส่วนที่เหลือส่วนที่เหลือก็ทยอยมี3คน4คนเนาะ เริ่มแบบทยอยมีคนทำละ แล้วก็ตัวละครตัวนี้เศษมันน่าจะต้องใช้ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ
我从不信命。
เพราะว่า
区区数十，
หลังจากที่จับแค่ดาวเดียวอ่ะมันใช้เศษถึง200เศษเลยเนาะ
难成大器。
แล้วผมมั่นใจนะว่าการที่มันจะไปขึ้นดาวลุงเนี่ย ผมมองว่ามันน่าจะต้องใช้คูณ2เท่าไปอีก เท่ากับว่ามันน่าจะใช้ประมาณ400เศษต่อ1ดาว แล้วคิดสภาพเอาว่ามันมี5ดาว <laughs> อย่างน้อยๆอ่ะจะขึ้นไอ้5ไฟลุงอ่ะ อย่างน้อยอ่ะ 2,000 แน่นอนอ่ะ <laughs> อย่างน้อยๆยังไงก็ต้อง 2,000 นะเชื่อผมปะ คือมันไม่มีทางว่ามันจะจบแค่200 200 200หรอกผมไม่เชื่อหรอก ผมว่าเดี๋ยวมันจะต้องคูณ2เข้าไปอีก เพราะว่ามันจะเหมือนกับตัวละครระดับ SP ไว้ที่ทีแรกอะมันใช้แค่100เดียว หลังจากพอมันขึ้น2ไฟลุงขึ้นไปมั้ง พอมันขึ้น2ไม่ใช่2ไฟลุง2ดาวแดงขึ้นไป มันจะใช้อันนี้ละ มันจะใช้200แล้วเนาะ อันนี้ผมมองว่ามันก็น่าจะ เมื่อถึง5ดาวแดงต่อไปมันก็น่าจะนี้ปะน่าจะแบบ400 400 400 400 400 <laughs> ไม่รู้นะใครที่ไปถึงดาว ไอ้ไฟลุงแล้วก็ลองคอมเมนต์บอกผมได้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวละครตัวนี้มันแตกต่างจากตัวละครที่เป็น SP ยังไงบ้างเนาะเริ่มจากอย่างแรกเลย อย่างแรกก็คือวงแหวนนะทุกคนวงแหวนนี่ผมได้ลองแล้วก็คือเราสามารถใส่เป็นวงแหวนแบบไหนก็ได้ อย่างเช่น อันนี้ เปอร์เซ็นต์มันก็ยังประมาณนี้เนาะผมถอดออกก่อนเลย เฮ้ยถอดออกก่อนเลย ปุ๊บ แล้วผมก็ใส่นี้ไปแทนปุ๊บ ส่วนเรื่อง skill เหมือนเดิมเป๊ะไม่มีอะไรเปลี่ยนไม่มีอะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษนะ นี่ไม่มีอะไรเป็นเพิ่มเติมเป็นพิเศษ แล้วเราก็ไปใส่วงแหวนเสือเหมือนเดิมปุ๊บ นี่ skill เหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่มีเปอร์เซ็นต์หรือว่าอะไรเพิ่มขึ้นเนาะ อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข้อแตกต่างสำหรับตัวละครระดับ SP บวก ว่าหลังจากนี้ก็คือวงแหวนนะจะเริ่มไม่สำคัญละก็คือแบบใส่วงแหวน วงไหนก็ได้เป็นวงไหนที่แบบว่าเรามีเราก็ใส่ไปเลย ถือว่าโอเคนะ ปกติแล้วเวลาเนี้ย เวลาตัวละครใหม่ๆมามันจะมีวงแหวนสองสายเนาะปกติบางคนก็ไม่รู้ว่าจะใส่สายอะไรดี บางคนก็แบบว่าอาจจะไปลอกคนอื่นมาว่าต้องใส่อย่างนี้ใส่อย่างนี้ แต่การที่แบบว่ามาทำเป็นวงแหวนรูปแบบเดียวมาเลยก็แบบว่าช่วยในการที่ ไม่จำเป็นต้องไปคิดในการใส่วงแหวนมากเนาะ แล้วก็ อีกหนึ่งระบบที่เรียกได้ว่าแม่งเข้ามาโคตรเยอะ <laughs> ระบบ skill นั่นเองทุกคนโอ้โห แม่งมีแบบโคตรโคตรจะหลายอย่าง แต่อันนี้มันก็น่าจะเป็นอันนี้นะ ถ้าให้ผมเดาไอ้กิจกรรมไอ้พวกอันนี้มันน่าจะเป็นพวกอันนี้ปะ skill ต่างๆเนาะแล้วก็การอัพแต่ละอย่างจะใช้หนังสือในส่วนตัวนี้หนังสือในส่วนตัวนี้ ใครที่มีข้อมูลก็รบกวนพิมพ์บอกผมเอาไว้สักหน่อยนะว่าหนังสือในส่วนตัวนี้มันได้จาก ตรงไหนบ้างเนาะถ้าให้ผมเดานะมันน่าจะได้จากการอัพดาวปะ ถ้าได้อัพดาวมันก็น่าจะแบบว่าให้สมุดมาอะไรพวกนี้มั้ง เนาะ แล้วก็ skill ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีซ้อนแอบซ่อนอยู่ด้วยนะอย่างเช่นอันนี้ อย่างเช่นอันนี้ก็คือมันจะมีเป็น กระดูกด้วย เท่ากับว่าเดี๋ยวตัวละครที่มันจะมาต่อจากเนี้ยที่เป็น SP บวกมันจะอาจจะไม่มีกระดูกแล้วก็คือกระดูกมันน่าจะได้จากการที่เรามาเปิดในส่วนตรงนี้นะเนี่ย เปิดในส่วนตรงนี้ก็แบบมันจะเป็นการอัพ skill ไปด้วยเลยแต่ข้อเสียก็คือมันจะต้อง ใช้สมุดเนี่ยค่อนข้างเยอะและผมไม่แน่ใจด้วยนะว่าสมุดในส่วนตรงนี้เนี่ย มันจะได้เยอะหรือได้น้อยขนาดไหนในการที่มันอัพดาว ไม่รู้นะมันได้จากการอัพดาวหรือผมก็แค่คาดเดาอะนะเพราะว่าผมยังไม่ได้อัพดาวตัวละครมันเลยแบบ ไม่มีข้อมูลไม่มากอะนะ ใครที่มีข้อมูลก็อย่างที่บอกนะว่าก็ลองคอมเมนต์บอกผมด้วยว่าอัพ1ดาวมันให้กี่เล่มอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็อัพ skill ไปทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นเนี่ยโดยรวมแล้วมันใช้หนังสือน่าจะใช้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแต่ก็มันก็สมกับเป็นตัวละครระดับ SP บวกนะที่การที่จะปั้นมันให้สุดแบบสุดจริงๆอ่ะมันก็ต้องใช้ทรัพยากรเยอะหน่อย อย่างเช่น skill นี้ก็มีมันจะมีแยกออกมาอีกเป็น4อันแล้วก็แน่นอนว่าสมุดมันก็จะใช้เยอะขึ้นไปอีกเนาะมันอย่างเช่นเห็นไหมมันใช้ทีละ3อันเลย แล้วก็แยกมาตรงนี้อีกก็จะใช้เพิ่มอีกขึ้นอีกเนี่ย อีก3ลง3เล่ม ต่อมาเป็นสายนี้เนาะ สายนี้สายนี้เหมือนจะไม่มีกระดูกอะเนาะสายนี้ก็แบบเป็นอัพ skill ธรรมดาเนาะแล้วก็มีตรงนี้ตรงนี้อัพเป็นพวกดาบเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็อัพเป็นพวกดาบเหมือนกัน ที่เหลือก็ไม่มีอะไร ส่วนต่อมาตัวเป็นในส่วนตัวนี้เนาะตรงนี้มี9อัน อุ้ย skill ไอ้พวกนี้มันเหมือนมันเป็นอันนี้ปะ skill พวกนี้มันเหมือนมันเป็น skill ของปู่กระบี่ปะ มั้งนะ ยังไม่ขอการันตีก็แล้วกันแต่คิดว่ามันอาจจะเอาภาพมาเฉยๆอาจจะไม่ใช่ skill ของปู่กระบี่หรอก อาจจะเอาภาพมาใช้ประกอบไปเฉย ส่วนเรื่องการแปล skill เนี่ยเดี๋ยวผมแปลให้นะ ผมคิดว่าไอ้ที่แบบ skill แปล skill ตรงนี้ผมว่าจะทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งเพราะว่าอันนี้มันน่าจะเป็น กระบี่แต่ละเล่มของเฉินซินเพราะว่าเวลาลงเฉินซินไปสู้อะเวลาเพื่อนเราลงมือเสร็จแต่ละครั้งมันจะให้กระบี่3สีเนาะก็คือมันน่าจะเป็น3สีในส่วนพวกตรงนี้นี่แหละ ถ้าให้ผมเดาๆเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้เรื่องของการอัพ skill ส่วนเรื่อง stack อะไรพวกนี้ก็เหมือนเดิมปกติแล้วก็ ส่วนเรื่องกระดูกเนี่ย อนาคตเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมีเพิ่มเข้ามานะ อย่างเช่นเป็นกระดูกแบบกระดูกเฉพาะของตัวละครเฉินซินอะ คิดว่าอาจจะมีในอนาคตเพิ่มขึ้นเข้ามาเพราะผมมองว่า กระดูกในที่แบบว่ามันอยู่ในที่อัพ skill อะมันยังไม่มี ไม่ใช่ว่าไม่มีมันมีอันเดียว ผมคิดว่ามันน่าจะมีมาเพิ่มอีกในอนาคตแล้วก็มันน่าจะเป็นแบบชิ้นๆทั่วๆไปแล้วมันอาจจะไม่ใช่แบบชิ้นที่แบบว่ามันฝังอยู่กับตัวเนาะ แต่แค่คิดว่านะ แต่ยังไงก็มีแหละ เพราะว่าตัวละครมันก็ต้องทำกระดูกมาเล่นแยกอยู่แล้วเพื่อที่จะทำให้ตัวละครมันเก่งยิ่งขึ้นนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็พวก skin เนี่ย ผมค่อนข้างที่จะโอเคนะแล้วก็เดี๋ยวมันมีมาอีก skin หนึ่งนะมันไม่ได้มี skin แค่นี้นะ เดี๋ยวมันจะมีมาเพิ่มอีก skin หนึ่งก็คือเป็น skin ที่แบบว่า ใส่ชุดสีขาวๆอะเดี๋ยวตอนมันมาเดี๋ยวทุกคนก็น่าจะเห็นเนาะแต่โดยรวม skin นี้ก็ถือว่าทำออกมาได้โอเคมากๆเลย กับ skin นี้skin นี้จะเป็นสีแดงๆ skin แบบดุดันอะดูแบบเป็นซิลหลัวซิลหลัวนะ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็เหมือนจะไม่มีอะไรเป็นพิเศษแล้วนะสำหรับตัวละครเจนซินนะ ที่เหลือก็ เรื่องจิตอ่ะอันนี้ใช้ปกติเลยใช้เท่ากันกับ ตัวละครทั่วๆไปนะเนี่ย พออัพถึงเวล10ก็จะมีกรอบเป็นวิบวับวิบวับวิบวับเนาะ แต่ว่าก็ทำยากหน่อย <laughs> เพราะว่ามันสุ่มได้มาแค่ไม่กี่อันก็เลยทำได้แค่จิตขั้น4นะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับ ดูว่าตัวละคร SP บวกเนี่ยมันแตกต่างจากตัวละครระดับ SP ยังไงบ้างเนาะแต่โดยรวมสิ่งที่แตกต่างไปก็ถือว่าไม่มากจนเกินไปนะ อย่างแรกเลยอ่ะผมจะสรุปให้ฟังนะว่ามันแตกต่างจากตัวละคร SP ยังไงบ้าง 1 วงแหวนเนี่ยใส่ยังไงก็ได้ 2 เศษตัวละครในการอัพอ่ะมันใช้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ดาวอ่ะมันไปได้ไกล กว่าตัวอื่นๆก็คือมันสามารถไปได้ถึงพวกไฟลุงเลย ก็แน่นอนนะว่าตัวละครที่มันไปได้ถึงไฟลุงเนี่ย damage อ่ะมันจะต้องเยอะกว่าอยู่แล้วถ้าเทียบกับตัวละครทั่วๆไปอะนะถ้าเกิดว่ามันไปถึง เพราะว่าการอัพดาวแต่ละขั้นอ่ะมันจะได้เป็น stack ที่แบบว่า ไอ้20ตรง20แต้มอ่ะ มันจะได้ในส่วนตรงนั้นมาอัพตัวละครด้วยเนาะแล้วก็ ตัวละครตัวนี้มีอัพ skill ภายในตัวเองก็คือมีกระดูกที่แบบว่ามันฝังอยู่ในตัวเองตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือมันจะต้องใช้สมุดในการอัพแล้วก็การที่จะอัพให้มันสุด ทุกตัวทุกสายที่เป็นกระบี่ของมันอะ น่าจะใช้สมุดเกิน100เล่มถ้าให้ผมเดา เพราะว่าบางอันมันใช้3เล่มและ3เล่มมันไม่ได้มีแค่ อัพในส่วนนั้นตรงนั้นตรงเดียวก็คือมันต้องไปอัพตรงอื่นด้วยถ้าให้ผมเดามันน่าอาจจะต้องใช้ประมาณสัก100เล่มพอดีมั้งสำหรับหนังสือนะไม่รู้นะผมเดาๆนะ เพราะว่า ยังไม่ชัวร์ แล้วก็การที่จะได้สมุดเนี่ยอันนี้ผมเดานะ เดาเอาว่ามันน่าจะได้จากการที่อัพดาวตัวละคร มันน่าจะมีแค่อย่างเดียวละที่จะได้สมุดในส่วนตัวนั้นมาเนาะหรืออนาคตไม่รู้ว่าจะมีแพ็คแยกที่แบบว่าซื้อแล้วจะได้สมุดมาอัพตัวหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์นะ เพราะว่ามันยังไม่มา ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับ การเปรียบเทียบนะว่าตัวละครระดับ SP เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างเนาะก็โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งประกาศแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจ้านี่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ